สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Undead World Hero Survival นั่นเองสำหรับตัวเกมนี้ก็เป็นเกมมือถือ Idle RPG นะครับ เป็นแนวจัดทีมตัวละครไปต่อสู้ ซึ่งในส่วนของ monster เนี่ยจะมาในรูปแบบของซอมบี้นะครับ ก็ใครที่ชอบแนวซอมบี้อยู่แล้วน่าจะตอบโจทย์นะครับ ตัวเกมจะเป็นแนวตั้งนะครับผมซึ่งก็ยังไม่มีบน store ไทยนะ ต้องโหลด APK นะครับ ซึ่งผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยสำหรับคนที่สนใจเกมนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศครับ ก็ในส่วนของบรรยากาศตัวเกมเนี่ยอย่างที่เห็นตอนนี้เนี่ยมันกำลังขับรถอยู่นะครับ ซึ่งระบบนี้จะเป็นระบบ Idle ที่มันจะมีการเก็บเลเวลเก็บแบบหาไอเทมให้เรื่อยๆนะครับ เป็นอีกระบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าระบบการต่อสู้หลักๆของตัวเกมนี้ก็คือกด Battle ตรงนี้เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมจะอยู่ที่ด่าน2-6แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับ ซึ่งถ้าเป็นระบบ Idle เนี่ยนะครับ ก็นี่ฮะเรากดรับของรางวัลจากตรงนี้ครับ กดเข้ามาดูได้เนี่ยของที่เราได้นะมันเก็บไปแล้ว2 นาทีอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็กดรับได้เลยนี่ครับประมาณนี้นะเอาเก็บไว้ของที่ได้มาก็เป็น EXP เอาไว้ไปอัพตัวละครประมาณนั้นนะครับอ่ะกด Battle เข้าไปครับดูบรรยากาศหน่อยนะครับเป็นเกมที่เล่นง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยากครับ ระบบก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับพอมาหน้านี้นะครับเขาก็จะให้เราทำการจัดทีมลงไปเพื่อไปต่อสู้นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครเหล่านี้เนี่ยเราสามารถสลับสับเปลี่ยนได้ทุกเมื่อนะครับถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครเยอะแยะแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับนี่ฮะอัพเลเวลได้นะครับผม เนี่ยจะเอาตัวนี้มาแทนตัวนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมฮะแล้วก็สลับสับเปลี่ยนตำแหน่งในการยืนได้นะครับ ซึ่งมันก็จะมี ตำแหน่งของมันก็คือมีตัวแท้งตัวยิงไกลตัวฮิวอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะคล้ายๆเกมแนวแบบประมาณนี้นะครับ เกมอื่นๆนั่นแหละนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปลองต่อสู้กันดีกว่านะครับ ก็กดเข้ามาตรงนี้เลยครับ Battle นะครับผมเมื่อเราจัดทีมเรียบร้อยนะครับ มาจัดไปนะครับนี่ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะมีระบบ auto ตรงนี้ก็คือเป็นการใช้แบบ auto skill นะครับเนี่ยฮะสีเขียวเนี่ยคือเลือดนะครับของตัวละครของเรานะครับ ส่วนไอ้สีส้มๆที่มันกำลังขึ้นเนี่ยก็จะเป็นการแบบว่า เมื่อเต็มแล้วจะกดใช้ skill ได้นะครับ เราสามารถปิด auto จะกดใช้ skill เองก็ได้แล้วแต่นะครับ ภาพเกมนี้ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะครับเนี่ยเห็นป่ะโอเคเลยนะครับ บางด่านเวลาที่เราเจอซอมบี้เนี่ยซอมบี้มาเป็นร้อยเลยนะ วิ่งกรูเข้ามาแบบให้เราสู้แบบโอ้โหโคตรเยอะนะครับ แล้วก็อันเนี้ยนะครับจะเป็นแบบตัวเร่งความเร็วนะครับเร่งความเร็วการต่อสู้นะครับผม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผ่านไปอีกสักด่านนึงละกันนะครับ ผ่านด่านเสร็จปุ๊บก็จะได้รับของรางวัลมานั่นเองนะครับมากดไปนะครับ นี่มันจะมีบอกนะว่าเราจะต้องเจอซอมบี้กี่ตัวนะครับวันนี้เจอซอมบี้ทั้งหมด 14 ตัวด้วยกันนะครับ ก็กดเร่งความเร็วได้เลยนะครับนี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นการเร่งความเร็วให้มันสู้ได้เร็วขึ้นนะครับ โอ้ซอมบี้นี้ค่อนข้างที่จะแบบโหดอยู่นะเนี่ย นี่ฮะเห็นไหมก็กดสู้ไปนะครับ ถ้าซอมบี้มาทีเป็นร้อยนะแบบวิ่งกรูเข้ามาแบบโคตรจะเยอะนะครับผม คิวแบบมันสะใจมากอ่ะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่เรียบร้อยนี่
Hardly broke a sweat.
ประมาณนี้ครับผม มาอีกสักด่านดิ จะมีซอมบี้แบบเป็นร้อยๆให้ดูไหมเนี่ย นี่ครับมาจัดไป 2-8 แล้ว โอ้นี่71ตัวนะครับ ก็ยังไม่ถือว่าเยอะมากผมเคยเจอแบบซอมบี้แบบ180ตัวอย่างเงี้ย <laughs> โคตรจะเยอะนะครับผมแล้วมาโดนลุมแบบสุดๆอ่ะนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเราสู้ซอมบี้เนี่ยนะครับเราก็ต้องดูด้วยนะว่าเลเวลเราไหวหรือเปล่านะครับผม มันจะมีพลังบอกอยู่นะครับว่าซอมบี้พวกนี้พลังเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ ตอนเข้ามาต่อสู้นะครับมันจะมีบอกผมก็ลืมบอกไป นี่ฮะ เรียบร้อยอีก3ตัวโอเคเสร็จสิ้นครับสู้ยังแบบสู้สบายอยู่นะครับวันนี้ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับได้ของก็ระบบการต่อสู้จะเป็นประมาณนี้นะครับผมทีนี้เราก็มาดูในส่วนของ ตัวอื่นกันบ้างนะครับทีนี้ตัวฮีโร่เนี่ยนะเรากดเข้ามาดูตรงนี้ครับฮีโร่ที่เรามีเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะทำการอัปเกรดได้นะครับอย่างเช่นผมจะอัปเกรดตรงนี้นะครับก็กดติ๊กเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการแบบว่าใส่ของ auto equip ได้เลยนะครับกดปุ๊บถ้าเกิดเรามีของใหม่กว่านี้นะเราก็ใส่ไปแล้วก็ทำการอัปเกรดโดยการใช้แต้มตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับใช้เงิน520แล้วก็ใช้ไอ้ขวด EXP เนี่ย220นะครับถ้าเกิดจะอัพเป็นเลเวล26นะครับเนี่ยอัพไปนะครับมันจะมีความต้องการบอกอยู่นะครับว่ามันต้องการเท่าไหร่นะครับแล้วก็ดูหน่อยนะครับว่าเรา มีของเยอะไหมหรืออะไรยังไงนะครับแล้วก็อัพไปนะครับอันนี้เป็นระดับ Epic นะครับผมอัพไว้ดีกว่านะครับอันนี้เป็นระดับ rare นะครับเป็นตัวแบบตัว heal อ่ะนะครับตัวนี้เป็นตัว heal เลยนะเราห้ามขาดนะครับตัว heal เนี่ยสำคัญมากนะครับแล้วก็กดเข้ามาดูได้นะว่า skill ของตัวละครตัวนั้นๆเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยมันจะมีบอกอยู่เห็นไหมฮะ เนี่ยตัว heal เลยตัวนี้สำคัญนะครับต้องเก็บไว้ นะครับผมประมาณนี้นะครับ นี่คือในส่วนของการแบบว่าอัปเกรดอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับผม แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะนี่ครับถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครตัวใหม่ๆมานะครับเรามากดเข้ามารับนะครับกดเข้ามาแล้วก็กดตรงสมุดตรงนี้มันจะมีให้รับเพชรตรงนี้ด้วยนะครับผมประมาณนี้นะจ๊ะโอเคอันนี้คืออะไรอ๋อทีมเรานะครับ โอเคนะครับทีนี้เรากลับมาที่ในส่วนของหน้าเมนูตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของการเปิดกาชากันนะครับมันมีกาชาให้เราเปิดอยู่อันนี้เลยนะครับกาชาอันนี้มั้งนะครับกดเข้ามาดูซิใช่นะครับก็ในส่วนของระบบกาชาเนี่ยจะมีทั้งหมด2ตู้นะครับก็ตู้นี้นะครับ
Welcome to the cantina.
ถ้าเกิดเปิดเนี่ยเราจะต้องใช้เพชรในการเปิดส่วนตู้นี้นะครับจะต้องใช้แบบเป็นหัวใจแบบน่าจะเป็นหัวใจแบบเพื่อนส่งให้อะไรประมาณนั้นนะครับแต่คือเราไม่มีไงนะครับเราก็ต้องมาเปิดอันนี้นะครับนี่ก็ใช้เพชรทั้งหมด 2,700 เพชรครับเพื่อที่จะเปิดหาตัวละครแบบ10ตัวนะครับมาผมมีอยู่ 3,800 นะครับจัดไป ลุยนี่แน่มาเลยเพื่อน นี่ครับสาวสวยคนนี้นะไม่ใช่ตัวละครนะแต่เป็น NPC นะครับนี่เดินมา นี่ครับมีสมุดเพื่อที่จะเปิดหาปุ๊บมาแล้ว โอเคมีสีแล้วบ้าง จัดไปโอ้โหตัวแรก โอ้โห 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 เอาละครับ เฮ้ย นึกว่าจะไม่มีตัวดีๆ โอเค
The Hive
แจมครับ
will prevail.
ระดับ Epic มาได้ตัวหนึ่งนะครับเนี่ย สมมติเราได้มาแล้วใช่ปะเรากดตรงนี้นะครับเนี่ยฮะ รับเพชรฟรีๆเห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับ เรียบร้อยกด skip ไปนะครับ ก็นอกนั้นเป็นระดับธรรมดาทั่วไปนะครับ มี Epic มาตัวหนึ่งก็โอเคนะครับ <laughs> ในส่วนตรงนี้เมื่อกี้ก็คือเป็นการแบบเปิดกาชานั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนอื่นๆที่มันยังไม่ได้ปลดล็อกเห็นไหมฮะ มี Academy มี Leaderboard มีแบบ Workshop อะไรอีกนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของเมนูคาราวาน นะครับก็คือแบบเป็นร้านขายของอะนะครับ
Have a look around.
เราสามารถเอาเพชรมาแลกมาซื้อได้หรือว่าเงินในเกมที่เราได้มาก็มาซื้อได้จากตรงนี้นะ ครับ
Always a pleasure.
แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการแบบกด reset ตัวละครถ้าเกิดว่าตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้แล้วอะเราไม่อยากใช้แล้วนะครับเรากดเข้ามาใส่ตรงนี้แล้วเราก็ทำการ reset เพื่อที่จะเอาของที่เราอัพไปก่อนนั้นเนี่ยนะครับกลับคืนมาได้นะครับผมมันก็ดีนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรากดกลับออกมาข้างนอกกันนะครับตัวละครที่เรามีนะตอนนี้นี่ระดับ Epic ตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อเป็นรูปปีกอย่างนี้นะครับคือสัญลักษณ์ตรงนี้ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะว่ามันคืออะไรไงบ้างนะครับผม ก็ มาแทนตัวนี้ได้อยู่มั้งนะครับ เนี่ยอัพไปเลย นี่ครับอัพไปนะครับผม ใส่ของก็กด auto ได้เลยฮะนี่ครับมันก็จะใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ อัพไปนี่โอ้โอ เคนะครับพอถึงเลเวล15มันจะต้องมีการแบบ
Silence is gold.
ต้อง ข้ามในส่วนของแบบ
Silence is gold.
limit นะครับเพื่อที่จะให้แบบเพิ่มเติมเป็นเลเวลสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม โอเคเรียบร้อยผมจะเอามาแทนตัวนี้ นะครับอ๋อตัวพวกนี้ที่เราได้มาใหม่แล้วก็กดรับได้เหมือนกันนี่ครับ ก็ดูความสามารถของมันนะครับแต่ละตัวว่าความสามารถมันเป็นยังไงนะครับยิ่งเราอัพเลเวลเขาสูงขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีแบบ skill ใหม่ๆนะครับเพิ่มเติมมาโอ้ตัวนี้เป็นแบบตัวซ้ำนะครับตัวซ้ำตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแบบไปอัพความสามารถเพิ่มเติมได้นะมันจะมีให้เรามาอัพเพิ่มเติมได้อยู่นะครับ ตรงไหนนะนี่ตัวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวก่อน นี่อย่างเช่นตัวซ้ำอย่างเงี้ยฮะเนี่ยที่มันมาซ้ำๆเนี่ยนะครับเราสามารถแบบว่า เนี่ยครับอัพความสามารถเขาเพิ่มเติมได้เดี๋ยวก่อน ปึ๊บมากดตัวนี้นี่ฮะกดเข้าไป นะครับนี่เห็นไหมมันจะเพิ่มเป็นจาก rare ธรรมดาเป็น rare plus อะไรเงี้ยนะครับนี่ฮะบวกเข้าไปเลยนะครับความสามารถเราก็จะเพิ่มสูงขึ้น โอเค ตัวนี้อุ้ย กดผิดตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ นี่ครับจัดไป
Biggest troublemaker.
มันจะได้เก่งขึ้นมาหน่อย นี่อัพเลยอัพไปขำๆมาเลย นี่ฮะ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับมันก็จะเก่งขึ้นนะจ๊ะประมาณนี้นะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็เมนูในส่วนอื่นๆก็จะมีนะครับเมนู quest อะไรพวกนี้นะครับก็มากดรับนะ เปิดไปนะครับได้พงได้เพชรได้อะไรไปนะครับเนี่ยอย่าลืมมากดรับให้เรียบร้อยนะครับของพวกนี้นะครับ เป็นเกมที่ผมว่าน่าเล่นดีนะครับเล่นแบบสบายๆนะครับผมอุ้ยได้เพชรมาอีกแล้วอ่ะ เพชรให้เยอะจังวะ ตอนนี้โอ้โห2,200ละแป๊บเดียวนะครับได้เพชรมาโคตรไวนะครับแล้วก็อะไรพวกนี้นะครับลองมากดดูนะครับเนี่ยเปิดหาตัวละครใหม่ๆได้นะถ้าเกิดเราสะสมครบนะครับ อันนี้คืออะไร โอเคอ๋อนะครับผมเรียบร้อยนะของก็มีค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อันนี้โอ้ กดรับไปเลยนี่ เดี๋ยวทำภารกิจครบตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มากดรับเพชรได้นะครับ นะโอเคก็ไม่น่ามีอะไรละในส่วนของตัวเกมนะตอนนี้นะครับแล้วก็มีระบบ ตรง Adventure ตรงนี้นะครับให้เราแบบว่าสู้ผ่านด่านไปเรื่อยเนี่ยมันจะมี Arena ด้วยนะครับแต่ว่ามันยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับแล้วก็มีด่านอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับรอแบบมันเปิดอีกทีนะครับผมแล้วก็พวกนี้ก็จะเป็น World Map นะครับมาสำรวจได้นะครับผ่านด่านไปเรื่อยครับในส่วนของ World Map ตรงนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการแบบว่าเมื่อครบเวลาตรงนี้เราก็สามารถกดรับรางวัลได้นะครับประมาณนั้นเดี๋ยวสู้อีกสักรอบดิ ในส่วนของตัวละครผมว่าโอเคแล้วนะครับเอามาแทนนี่ตัวนี้จัดไป โอเคเลย very good นี่ครับ ไปสู้ครับผม ชิวๆ ตอนนี้มีระดับ Epic เพียบแล้วนะครับ เหลือแค่ตัวนี้นะครับที่เป็นตัวแบบ ตัวฮิลเนี่ยนะครับที่ยังไม่ใช่ Epic นะเป็นระดับ rare ธรรมดา นะครับผม จัดไปนี่ โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็เอาเป็นว่าบรรยากาศทั้งหมดทั้งมวลของตัวเกมนี้นะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับใครที่สนใจก็ไปโหลดซะนะครับลิงก์โหลดเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนะครับเนี่ยอย่างเช่นอันนี้นะครับก็แบบมันเหมือนมันปลดล็อกมาเนาะนะครับมันก็จะมีอะไรมาสอนเรานะครับแล้วก็เข้ามาดูว่ามันคืออะไรเหมือนแบบ มาหาอะไรปะเนี่ย หาแบบ หาของเหรอ ไหนลองดูดิ ไป อ๋อหรือว่าจะต้องเอาตัวละครลงไปด้วย หรือเปล่า อันนี้ผมยังงงๆอยู่นะว่ามันคืออะไรนะครับผมยังไม่แน่ใจอ๋อกดเดินไปแบบนี้เหรอ เดินไปตามจุด ปึ๊บ มันคืออะไรไม่แน่ใจนะครับลองมาดูนะอ๋อรับของแล้วก็ไปสู้กับพวกซอมบี้พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนแบบเดินหาแบบอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยนะครับผมบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับก็เนี่ยเข้าไปสู้ได้นะครับ ผ่านด่านไปเรื่อยนะฮะ นะโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงลองเล่นดูสำหรับคนที่สนใจนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับไปละสวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า